ขอแค่เพียงสักครั้ง ขอให้ฉันได้ปล่อยไป ตามใจฝัน ไม่อาจจะห้ามใจไว้ แทบอดใจไม่ไหว ฉันมันอยากจะปับปับปะละปะปะปะละปะ มันสับสนจนแทบคลั่ง มันอยากจะระบาย เหตุผลใดๆไม่มีความหมายบังคับไม่ไหว
Nah, you don't know me. Lightning and better far below me. You cannot catch me, cannot hold me. You cannot stop, much less control me. When it rains, it pours. When the floodgates open, brace your shores. That pressure don't care when it breaks your doors. Say it's all you can take, better take some more. 'Cause I know what it's like to test fate. Had my shoulders pressed with that weight. Stood up strong in spite of that hate. Night gets darkest right before dawn. What don't kill you makes you more strong. And I've been waiting for it so long.
Waiting for a light that never comes. I chase the sun. Waiting for a light that never comes. Oh.
และตอนนี้ เรากำลังมาถ่ายเปิดรายการด้วยการปั่นฟิกในสี่แยกครับ ไปดูกันเลย
มันเยี่ยม
เยี่ยมไหม
มันเยี่ยม
พวกโอ้ยตายสิ คือ ทีม fixed gear ของผม เฮ้ยนั่นรถที่ไหนวะ
มันเยี่ยม
ไม่เยี่ยมแล้วนะไอ้เหี้ย
รถคนป่วย
มาจับใครก็ไม่รู้
รถคนป่วย
สัตว์
แต่ต้องเยี่ยม
เห็นด้วยกับอะไรไหมพูดอะไรหน่อยไหมเราอะ
แต่ตา
ไม่อะโอ้ยจ้าเหลือเกินให้ตาย โอ้ยสุดๆเลย
King can only reign till instead comes that day it's off with his head. And night gets darkest right before dawn. What don't kill you makes you more strong. You'll have my mercy then when you're gone.
เฮ้ยอย่ารีบสิ
I chase the sun, waiting for a light that never comes.
รายการนี้สุดยอด
รายการนี้อาจจะเป็นรายการแรกและรายการสุดท้ายก็ได้ ไม่ทราบว่า EP ต่อไปยังมีสองคนนี้อยู่หรือเปล่าครับ
จะโดนรถแดงหรือเปล่าครับ
ตัวมันเยี่ยมเลยตอนนี้เฮ้ยพวก ยอด
เรามาดูความเร็วของพวกเขาหน่อยเร็ว
โอ้ยจีนี่โอ้ยแรงเลยอะ
โอ้ยครับ
ตอนนี้พี่กรณ์ปั่นด้วยความเร็ว30น็อตได้ไปตายสิมีน็อตโผล่ดีดูดีมีควันด้วยเห็นไหม ควันเหี้ยอะไรไหม เฮ้ยรอยพี่ เฮ้ยโชว์พาวโชว์พาว ครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ ผมนนท์คลาสสิกไลน์ไว้คุณกำลังอยู่กับรายการ Freedom Around ครับและนี่คือแขกรับเชิญของเราครับสวัสดีสวัสดีหน่อยดิ
สวัสดีครับ
เออ
เฮียหันมาดิ
เดี๋ยวมาก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
ฮะ ตอนนี้เราจะมาทำอะไรกันนะปั่นในไหน
ปั่นในลานพระรูปครับลานพระรูปตกฟ้า
แต่ว่าเข้าไปไม่ได้เพราะห้ามเข้าหลัง1 ทุ่มเพราะอะไร
เนื่องจากแต่ก่อนที่มาปั่นฟิกก็มีพวกบิ๊กไบค์พวกอะไรมาเบิ้ลครับ เขตราชฐาน
ถ้าเรามองไปทางขวามือพวกผมจะมีกลุ่มบิ๊กไบค์กลุ่มนึงอยู่
ครับผมก็ไม่รู้ครับว่าทำอะไรของเขาครับ
แล้วเราพูดดังไม่ได้เพราะไม่แน่นอนว่าเราอาจจะไม่มีชีวิตรอดกลับไปถ่ายเทปหน้า
ครับผม ตีนเยอะเลย
พูดอะไรหน่อยดิเราอะ
ขออยู่เฉย
เฮ้ยสุดยอดเลยนะแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปถ่าย insert กลับตรงทางกลับอีกรอบนึง แล้วก็ใต้ทางด่วน ใต้สะพานลอย ในอุโมงค์ด้วยถ้าเกิดมันมีนะ
บ้านใครป่ะครับ
ว่าจะมุดเข้าท่อแป๊บอะไรอย่างเงี้ย
บ้านใครป่ะครับบ้านสะพานลอยเนี่ย
บ้านผมเองแหละผมย้ายแล้วนะ
บ้านมึงอยู่ใต้ท่อแป๊บไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้อยู่ใต้ทางด่วนแล้วใหญ่กว่า ไปดูกันเลยไป
Waiting for a light that never comes.
แต่วันนี้ไม่มีหมวกครับไม่มีหมวก ที่ต้องใส่หมวก อย่างนี้ไม่ปลอดภัยครับตัวอย่างไม่ดีนะครับ
โอเคด้วย คือเราจะปล่อยอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเรากลับไปถ่ายต่อแล้วค่อย
You're more strong, you'll have my mercy then when you're gone.
The nights go on, waiting for a light that never comes. I chase the sun, waiting for a light that never comes.
เอาละครับขณะนี้เรามาถึงจุดสตาร์ทแล้วครับคือที่พักของเรา
ครับเป็นที่แรกที่เราเริ่มถ่ายกันที่เราถ่าย insert กันในวันนี้ และตอนนี้เรากลับมาจากร้านพระรูปเราไปถามความรู้สึกกันดูว่าเป็นไงวันนี้มาร่วมรายการกัน
ก็ดูจากหน้าก็น่าจะรู้ครับเหนื่อยอยู่ครับ แต่ก็
คุณนะ เอาต่อกันต่อกัน
เสียเหงื่อให้กีฬาครับไม่เป็นไรคุ้มครับ
คุ้มนะมันคุ้มนะ
เสียเหงื่อให้กีฬาเนี่ยดีกว่าเสียเหงื่อในห้องน้ำนะครับ
ไอ้
เฮ้ยอย่าไปแซวกันสิ
เฮ้ย
บ้าแล้วใช้บ่อยทำบ่อยอะสิ
โอ้ยจะว่าไป
มาแล้วคุณล่ะเป็นยังไง
ก็เฉยๆชิวๆครับเหมือนเดินเข้าห้องน้ำเฉยๆปั่นผมปั่นทุกวันโอ้โหดูน่องดูน่องไม่อยากจะคุย
เอ้ย ขาแรงขาแรง
ขา
รอยล้ม
วัน
แรงครับ
เยอะเลย และได้มีอะไรอยากจะฝากไหมว่าการขับขี่
ก็ที่ในคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ได้ใส่หมวกนะครับก็ เครื่องป้องกันของฟิก
ใช่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยครับอย่างเงี้ย
ส่วนมากเขาจะใส่หมวกกันปั่นแต่พวกผมมัน
เรา สายเถื่อน
เหี้ย
ใช่เฮี้ยจริง
ไม่ใช่ประมาณนั้น
เหี้ยเหรอ มันแย่มันแย่มาก
ก็ต้องใส่อะครับหมวกเพื่อป้องกันเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเหตุการณ์
ควรจะมีบล็อกเพราะ มันอันตราย
มีปาปริก้าแบบ
ครับผม เออ
โอ้ย
และ
ไม่ขายแล้วปิดร้านเลยไม่เปิดแล้ว
พอ
อย่างที่เข้าไปถ่ายทำที่ลานพระรูปไม่ได้เพราะว่าอะไร
เกินเวลาครับประมาณเขา ตำรวจเขาบอกว่าห้ามเกินช่วงหนึ่งอะครับเขาจะปิดมันเพราะมันเขตพระราชฐาน
ทุ่มหนึ่งก็ปิดแล้วเพราะตอนเราไปพี่เขาก็เอาตะแกรงคุมกันแล้วนะถ้าจะเข้าไปมันเดินเข้าไปได้อย่างเดียว
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่สามารถรถเข้าไปได้เพราะ
อ๋อเสียงมันดังครับนี่เลย ชอบไปเบิ้ลกัน
เปิด
R1 เนี่ย
อืม
แล้วคุณคิดดูดิ R1
เขา
แล้วท่อเขาละโอ้ย
สนามแข่งนะ อันนี้ลานพระรูปเขตพระราชฐานไม่ใช่สนามแข่ง
อดแล้วครับเราอดแล้วพวกเราอดเลยอ่ะ
ฟิกเกียร์ที่ไม่มีเสียงเงียบกริบก็โดนแบนกันโดนไล่ออกไม่ให้ปั่น
ตอนนี้ แล้วตอนนี้อยากจะรู้จริงๆเลยว่า ทำไมถึงเลือกเล่นอะไรอย่างนี้ มันเป็นเพราะอะไรมันมีเหตุทำไมผู้หญิงชอบหรือว่ายังไง
ไอจักรยานที่ไม่มีเบรกเนี่ยครับ
ไม่ครับก็เริ่มต้นจากว่ามันไม่มีเบรกแล้วมันท้าทายดีครับ
อะไรที่
แล้วปั่นในกรุงเทพด้วย
มันท้าทายเนี่ยมันดีเสมอแหละ
ครับ
ไม่อันตรายเหรอครับ
โคตรอันตรายครับ
ห่วงนี้ แล้ว มีซังล่ะ
อ๋อก็ตอนแรกก็คิดว่าเออปั่น fix มันจะเฟี้ยวสาวจะชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่สุดท้าย
แต่สุดท้ายไม่ใช่ครับ
โสดเหมือนเดิม
<laughs> ปั่นไปนานๆแม่งรู้สึกชอบอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นก็กลายเป็นกีฬาที่ชอบไปเลยอะไรประมาณ
โสดเหมือนเดิม
หลงไหล
เนี้ยครับ
อะไรประมาณนั้น
อะไรประมาณนั้นนะครับ
แล้วทำไมกีฬาอย่างนี้มันถึงไม่มีเบรกอะ
ก็คือ รถพวกนี้มันจะเป็นรถ ในการแบบ ส่งของอะพวก messenger พวกต่างประเทศอะเขาจะใช้แบบพวก ไว้ส่งของอย่างเงี้ยใช่ไหมมันจะแบบสะดวกในการดูแลอะไหล่มันก็จะน้อยอะมันจะไม่มีเบรกไม่มีเกียร์เหมือนพวก เสือมงเสือหมอบเนี่ยมันไม่ต้องดูแลยากพูดง่ายๆ เขาก็เลย เรียกมันว่า fixed gear แล้วที่เรียก fixed gear ก็คือ ตัวเฟืองมันเนี่ยครับมันจะล็อก
ไม่ฟรีครับ
มันจะไม่ฟรีเหมือนจักรยานทั่วไป
ล็อกเป็น step เดียวไปเลย
แล้วคือต้องปั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ง่ายครับ
ครับผม
โอ้ยอันนี้เก็บความรู้เนี่ย
ปั่นยากไหมครับ
ไม่ใช่ละ
กูเพิ่งรู้เลยเนี่ย
พี่เกณฑ์ได้ปั่นยากไหมครับ สำหรับคนเพิ่งเริ่มปั่น
คนเพิ่งเริ่มปั่นก็ยากอยู่ครับ เพราะการเบรก มันก็ต้องใช้แบบตอนแรกเราก็ยันไปก่อนครับ ยันยันยันให้มันหยุด พอเราเริ่มถนัดแล้วก็จะมีตะกร้อหรือสายรัดอะไรอย่างเงี้ยครับ skid เขาเรียกว่า skid อะครับ
เป็นล้อฟรีปะ
คือการดึงกลับอะครับ
แล้วสุดท้ายนี้พวกมึงไอ้ยพวก
ไอ้คุณ
คุณอยากฝากอะไรไหมครับ
เรียกอย่างนี้มึงเอาตีนเหยียบได้กูเลย
ไอ้ยอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่ง
หลังกล้องครับหลังกล้องครับ
แงวแงว
ฝากอะไรหน่อยเริ่มจาก
ฝากไปหน่อยครับ
ก็
มีสั่ง
กีฬานี้ก็เล่นได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายอย่างเดียวผู้หญิงก็ได้
เน้นหน่อยว่าต้องเป็นผู้หญิง
หญิงก็ดีนะ
ผู้หญิงเลยครับโอ้โห
เพราะผู้หญิงเนี่ย
ผู้หญิงเลยขอบอกว่าผู้หญิงเลยดู
ทำให้หุ่นดีนะ
โอ้โหมันเยี่ยมแล้ว
ปาก นัชชานะคะผู้หญิงโอเค
มันเน้น มันเน้นมันเน้น
เพราะอะไรทำไมต้องเป็นผู้หญิงอ่ะคุณก่อน
โอเค
ครับก็ กีฬานี้มัน เห็นขาครับแบบ
อ๋อ
ใส่ต้องใส่กางเกงสั้นประเด็นครับประเด็น
อ๋อเห็นขาครับเห็นขา
ถ้าใจให้ดีต้องใส่สายเดี่ยวเลยนะ
เอ้ยมันไม่ได้ไปชายหาดไอ้บ้า
แต่ไม่ต้องเสียวหลุดนะ
เอาแล้วอย่างนี้ ใครที่คุณคุยอยู่ไม่ว่าเลยครับ
อ๋อ
น้องคนนั้นเนี่ย
ไม่มีครับโสดโสด
อ๋อแล้วคุณพี่นะครับ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นไงผู้ชายคนล่าสุด
เอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
จบเลยอย่างนี้
จบเลยอย่างนี้
อ๋อชอบผู้หญิงครับชอบผู้หญิง
ยังโสดไหมเราอ่ะ
โสดครับโสดเมื่อวานเลยเนี่ย
เอ้ย
เบียร์มาสดเมื่อวาน
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ครับมา กับรายการ Freedom Around ครับจะ EP นี้คงจะจบลงแค่นี้แหละแต่ว่ายังไงคุณเด่น
ใช่ครับ EP นี้มัน EP แรกครับเรารอ
เป็นทำ teaser
ใช่ครับผมรอ EP ต่อไปนะครับว่าเราจะพาไปดูเกี่ยวอะไรครับพวกจักรยาน extreme พวกนี้ครับ
แต่ จะเกี่ยว Extreme จะรวม BMX กับ Fixed Gear แล้วเราจะไปถามสาวๆกันดูว่าเขาคิดยังไงนะ
ใช่ครับแล้วเขาชอบพวกหนุ่มๆพวกเราหรือเปล่านะครับนี่ครับ
นี่สไตล์อย่างนี้นะ
เดิมๆบ้านนอก บ้า
อะไรนะถึงอะไรนะหน้าตา
ถึงหน้าตาผมจะลามกแต่จิตใจผมทาลงนะครับ
พูดสเปลเลยครับนี่โอ้ย
อะไรกับมึงมันเกิดอะไรขึ้นกับพวกมึง
เกิดมาจากอะไรวะ
คุณเกิดมาจากอะไรครับผม
มา ลาเลยไหม
ลา
ไอ้อย่าเพิ่งเดี๋ยวแล้ว
แล้วครับ
อยากชวนเชิญชวนหน่อย
ไม่ว่าอะไรครับ
ตามสบาย
ก็อยากให้วัยรุ่นออกมาปั่นจักรยานนะครับ ใครที่ดูดก็รู้กันอยู่ว่าดูดอะไร ก็ออกมาออกกำลังกายกันว่าอย่านั่งดูดอย่างเดียว
ดู จะได้หายดู
โดดปีโป้ดีโด้
อ๋อ
คิดไปไกลโอเค
แป๊บซี่ก็ว่าไปนะ
อย่ามัวแต่ลำพัน อย่า
อะ
เอ้ยลำพันลำพันลำพันอย่ามัวแต่ลำพันกับพวกเรื่องพวกนี้ออกมาออก
อ๋อลำพัน
นี่กูทำรายการอะไรเนี่ย
กำลังกายกันบ้างครับ
รายการอะไรครับเนี่ยโอ้ย
ยาเสพติดหรือเปล่า
ไม่ใช่
หน้าแต่ละคนเหมือนเพิ่งเลิกยา
<laughs>
เฮ้ย
มาทำกระบอกเลย
เอาในกระเป๋าพวกคุณมีอะไรหรือเปล่า
มีครับไม่มี
มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรนะ
ก็อันนี้เอาจริงๆครับ
โอ้ย
ก็อยากให้มาออกกำลังกายให้ได้
ดีกว่า
แข็งแรง
เห็นหน้าใสแล้ว
แข็ง
ครับ
หน้าใส
แรงดีกว่า
สุขภาพจิตดีด้วยครับ
ไม่เพี้ยนไม่เมาไม่นอนอยู่บ้านนะ
ครับผม มาออกมาเจอเพื่อนฝูงกันรวม
ครับ
แห้งๆนี่ปั่นแล้ว
แก๊งรวมกลุ่ม ปั่นจักรยานครับ
ดีกว่ากินเหล้าอยู่บ้านดีกว่ากันเยอะเลยนะ
แหมแล้วคุณ
ใช่เหรอ
ไอ้แต่นั้นมันก็รวมแก๊งรวมกลุ่มเลย
ทำไมคุณไม่ทำเลย
ครับเอาละคลิป EP นี้
ครับ
ลาไปเพียงแค่นี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะไร เอาเงียบเป็นหมาหอยเลย
สวัสดี
มึงถ่ายไว้มึงถ่ายไว้เลย เอาเลย
ไปดิสัตว์ไป
ปกติ
เอาเลยก่อน
เรา
อะไรอะพูดอะไรดีอะ
เปิดก็แบบเมื่อกี้เนี้ย
มัน
สวัสดีโจเจียวแกม
โอ้โห มันยังไงมันเกิดอะไรไอ้กอนเป็นอะไร
มึงไม่ถ่ายวะตอนเมื่อกี้
มึงเป็นอะไรกอนมึงเป็นอะไรมึงเกิดจากอะไรมึงเกิดจากอะไรสัตว์
จะไป
ขยะนี่นะขยะ
สบายเหรอสบายไม่มีด้วยเหรอ
ยางจักรยานอะไรก็ว่ามา
อะไร โอ้ยแย่แล้วไอ้ไหนเข้ามาเลยเอาไงเราจะเปิดรายการกันตรงนี้ กูปวดเยี่ยวอะไรอยู่
ไป
ยอดปิดก่อนเอาไว้ถ่าย
รุ่นเจ็บหำอะครับเอา
ไข่เสียดกันไปเลยทีเดียว
เฮ้ยแต่เจ็บหำแดงกันเลยทีเดียว
หลังครั้งนี้แต่ก่อนไม่มีซีมาเลยอ่ะ
ถ่ายตอนแล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยจะถ่ายเพราะเรายังไม่ได้บอกเราถ่ายตอน
โอ้ยเข้าไปก่อน
มึงไปซื้อเหล้ามาให้กูกินป่ะเดี๋ยวกูถ่ายให้คนเดียวเลยเดี๋ยวกูปั้มให้คนเดียวทั้งรายการ
จะกลับเลยจะกลับเลย
ฮะ
เอายัง ถ่ายแล้วพร้อมก็เลย
อย่างนี้เลยต้องอย่างนี้
And I told them, now you don't know me. Lightning above and a fire below me. You cannot catch me, cannot hold me. You cannot stop, much less control me. When it rains, it pours. When the floodgates open, breaks your shores. That pressure don't care. It breaks your doors. Say it's all you can take, better take some more.